เอาละครับ สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ผมเชื่อว่าหลายๆคนเนี่ยน่าจะมีปัญหาเกี่ยวกับลมเข้าไมค์นะครับ วันนี้ผมก็เลยจะมาแนะนำเจ้าฟิลเตอร์หนึ่งครับ นั่นก็คือเจ้าตัวนี้ฮะ Reaper ครับผม ต้องบอกก่อนเลยว่าเป็นฟิลเตอร์ที่ใช้คู่กับตัว OBS ด้วยนะครับ ที่ผมได้ทำการแนะนำไปเมื่อคลิปที่แล้ว พอเปิดมาหน้า Reaper นะครับ เดี๋ยวผมจะส่งลิงก์ไว้ให้ทาง description หรือว่าถ้าใครอยากหาเองก็ search ที่ Google นะครับว่า Reaper นะครับ ตัวนี้ REAPER กดมาบรรทัดแรกก็จะโผล่เป็นหน้านี้เลยนะฮะ พอโผล่มาแล้วให้กดตรงดาวน์โหลด Reaper ตรงนี้เลยครับ สีเขียวๆเลยฮะ กดปุ๊บ ก็จะเป็นหน้านี้เหมือนเดิมครับ ให้เลือกว่าเราใช้ระบบปฏิบัติการไหน ก็ทำการเลือกของตัวเราเองประมาณนั้น พอโหลดเสร็จปุ๊บติดตั้งให้เรียบร้อยนะครับ เรามาทำการเปิดตัวแอปกัน พอเปิดตัวแอปมานะครับ ไม่ต้องสงสัยหรือแปลกใจว่า เอ้าทำไมมันไม่มีอะไรเลยใจเย็นก่อนนะครับผม มันจะอยู่ตรงนี้ครับ ให้เราเลื่อนเมาส์มาที่ฟันเฟืองตรงคำว่าไมค์ กดคลิกซ้าย กดที่ฟิลเตอร์ครับ กดไปปุ๊บ ตอนแรกของทุกคนเนี่ยมันจะไม่มีอะไรเลยนะครับ มันจะเป็นมืดๆ โล่งๆ เลย เดี๋ยวผมจะลองปิดของผมที่ผมใช้ ตอนนี้ผมใช้ฟิลเตอร์อยู่นะฮะ เดี๋ยวผมจะลองปิดให้ดูว่าเสียงมันจะเป็นยังไง ประมาณนี้เป็นไงทุกคน เสียงลมเสียงอะไรเข้าหมดเลยใช่ไหม เดี๋ยวผมลองเปิด สังเกตตรง cursor เมาส์นะ ตรงระดับเสียงครับว่ามีการเปลี่ยนแปลงอะไรไหม อันนี้ผมปิดอยู่นะ เดี๋ยวผมจะลองเปิด เสียงหายยังเห็นได้ชัดครับ แล้วพอเราโหลดมาแล้วทำไงต่อล่ะ ไม่ยากครับ เดี๋ยวผมจะลองปิดก่อน ปิดปุ๊บนะครับ ให้เราทำการกดบวกตรงนี้ แล้วก็กดตรงนี้ครับ VST 2x plugin นะครับ ล่างสุด แล้วก็ตั้งชื่อเป็นอะไรก็ได้ เดี๋ยวผมจะตั้งมั่วๆไปก่อนแล้วกัน เสร็จปุ๊บ มันจะเป็นหน้าตาอย่างนี้นะครับ ให้เราทำการกด please select plugin ตรงนี้ แล้วก็เลือกเป็น Reaper Stand Alone ครับ กดปุ๊บ จะเป็นอย่างนี้ยังไม่เสร็จนะครับ ให้กดที่ Open Plugin Interface ต่อ มันจะโผล่ไปหน้านี้ครับ พอหน้านี้แล้วเห็นคำว่าโหมดไหม โหมดนะครับ EQ อยู่ใช่ไหมครับ เรากดเลือกเป็น Subtract โอเคครับ หลังจากที่เราเลือกโหมด Subtract แล้วนะครับ ในคลิปเนี่ยตอนนี้เสียงผมจะหายไปนะครับ อันนี้ผมตัดเพิ่มออกมานะครับ วิธีการใช้งานหลังจากนี้นะครับ ก็คือให้ทุกคนนะครับเลื่อนเมาส์ไปที่ตอนที่ผมบอก ตอนที่ผมชี้อยู่นะตอนนี้นะฮะ แล้วก็ให้กดคลิก ติ๊กเข้าไปหนึ่งทีนะครับ แต่ขอเตือนไว้ก่อนเลยว่าก่อนที่ทุกคนจะติ๊กเนี่ย คือห้ามพูดอะไรเลยนะครับ ในคลิปอันนี้คือผมไม่ได้พูดอะไรเลยนะ ผมแค่อัดเสียงแยกออกมาครับ อีกรอบ พูดให้ฟังอีกรอบหนึ่ง พอหลังจากที่เรากดติ๊กไปแล้วเนี่ย ให้คุณเนี่ยเปิดพัดลม เปิดทีวี หรืออะไรก็ตามที่เป็นเสียงรบกวนของคุณเปิดได้เต็มที่นะครับ โอเคครับ ตอนนี้ผมก็ได้ทำการเอาเครื่องหมายติ๊กออกแล้วนะครับ สังเกตว่าที่เป็นแดงๆอันนี้คือเสียงรบกวนนะครับ หลายๆคนสงสัยว่า เอ้า ถ้าอย่างนี้ถ้าเรากด subtract ไปแล้วเนี่ย เวลาเราพูดเนี่ยเสียงมันก็หายไปด้วยสิ ไม่หายนะฮะ เพราะว่าสีแดงๆตอนนี้ไม่มีเสียงที่เราพูดอยู่เลยนะ มีแต่เสียงพัดลม เสียงนู่นเสียงนี่ พอเรากด subtract ปุ๊บมันก็จะหายไปเลย แต่เสียงเราอ่ะก็คือเสียงสีเหลืองๆที่กำลังวิ่งอยู่ ก็คือเสียงจะไม่หายแต่ว่าเสียงรบกวนเนี่ยจะหายไปแทน แล้วหลายๆคนสงสัยว่า อ้าว ถ้าสมมติกดติ๊กเนี่ย เราจะรู้ได้ไงว่าต้องกดหยุดติ๊กตอนไหน ระหว่างที่เรากดติ๊กครับ เสียงสีแดงๆเนี่ยมันจะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ เพิ่มขึ้นเรื่อยๆ ทีละนิดนะฮะ ให้ทุกคนมั่นใจก่อนว่าไอ้ตรงแดงๆที่มันขยับนิดนึงเนี่ยมันไม่ขยับแล้ว หรือว่ามันคงที่แล้วมันนิ่งแล้ว ให้ทำการเอาเครื่องหมายติ๊กออก นั่นหมายความว่ามันจะเสียงรบกวนแค่นั้นจะถูกตัดออกไปแล้วนะครับ แต่ว่าถ้าสมมติว่ามีเสียงที่ดังกว่าเดิม เช่น ตอนที่เรากด subtract เนี่ย ฝนตก เสียงก็จะปกติใช่ไหมฮะ แต่ว่าเราไม่ได้กด subtract ตอนฟ้าผ่า ซึ่งเราก็จะได้ยินเสียงฟ้าผ่านะครับ แต่จะไม่ได้ยินเสียงฝนแล้ว แต่จะได้ยินแค่เสียงฟ้าผ่า ประมาณนี้นะฮะ ก็อันนี้ก็เป็นการเสร็จสิ้นครับ เป็นการตัดเสียงพัดลมออกไปเรียบร้อยแล้วนะฮะ ก็ปิดได้เลยครับ อันนี้ก็คือการเปิดใช้งานอยู่นะครับ จะเป็นรูปลูกตาเนาะ ธรรมดา ถ้ากดปิดก็กดที่ลูกตาเหมือนเดิมฮะ มันก็จะเป็นเครื่องหมายปิดเสียงลมก็จะเข้าอะไรเหมือนเดิมนะครับผม นี่ฮะ สังเกตได้เลยครับ ตรง cursor มาผมคือระดับเสียงมันก็หาย <laughs> ไปยังเห็นได้ชัดเลยครับ ประมาณนี้ เอาละครับ ก็ ทั้งหมดนี้ก็มีแค่นี้นะครับ ขอบคุณทุกคนที่รับชมคลิปวิดีโอนี้ด้วยนะครับผม อย่าลืมกดไลค์ กด sub แล้วก็กดแชร์คลิปนี้ด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าว่าผมจะมาแนะนำฟีเจอร์หรือว่าฟิลเตอร์อะไรใหม่ๆที่ดีให้กับทุกคนอีกนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบายครับผม